เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ HereHuad Channel กับช่วงสายดองครองโลก ก็ไหนๆนะครับ ก็จะสิ้นเดือนแล้วนะครับ เราก็มาเปิดไอเทมทั้งหมดนะครับ ที่ดองไว้สำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็รวมๆทั้งหมดมามีประมาณ มีประมาณ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ กว่าใบนะครับ รวมทั้งหมดนะ ก็อาจจะมีแบบบางอันได้มาจาก level up บ้างนะครับ อย่างเช่นอันนี้ครับนักเตะคลาสปีเบสยี่สิบ บวกสองถึงบวกห้านะ ได้มาจาก level up ครับ อย่างอื่นก็ได้มาจากของดองเล่น ranking สามแมตช์อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีแบบ ทายสกอร์เงี้ยครับ ทายว่าทีมไหนจะชนะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ประมาณนั้นครับ คร่าวๆก็มีเยอะเหมือนกัน ร้อยห้าสิบ กว่าใบ เพราะฉะนั้นก็รีบเปิดกันเลยดีกว่าครับ มา เริ่มกันที่นี่แล้วกัน World Best หนึ่งใบเท่านั้นเอง มา ป้าม โอ้ โกดิน ใช้ได้อยู่ ไป ไปเลยครับ เอาเป็น อี ซี เลยแล้วกัน อี ซี มีแค่สองใบ อืม ลิสไตเนอร์ โอ้ มันทำแมว ห้าล้านแปดเลยเหรอ ใช้ได้ ใช้ได้ ต่อไปครับ เอาเป็นหนึ่งร้อยเลยแล้วกัน เปิดเป็นเซตเซตไปครับ มา อืม คีโชเวียก เจ็ดล้าน โอ้โห เก้าล้านคีเอนี่ ใช้ได้อะ แพงอยู่ แพงอยู่ เราไปเอานี่ละกันครับ เบส ห้าสิบ ปีเก่า โอ้ ปีเก่านะ ไม่น่าจะได้ดีอะไรดีๆสักเท่าไหร่นะ โอ้โห นั่นไง สองพัน นี่เบส ห้าสิบ แล้วนะครับ โอ้โห นานี่นี่นะ อาดูริส อืม ปอประมุก โอ้โห พันห้า อ้าว แวนซองคอมพานี หายหัวไปเลย เจ็บยาวใช่ไหมเนี่ย เคียรินี่ แล้วก็ โอ้โห จอห์นโอเช จัดไป ต่อไปอันนี้แล้วกันครับ เบส สามสิบ บวกสองถึงบวกห้าครับ ปีเก่าแล้ว อืม นอยเอ๋อ แล้วก็ อืม โอ้ ริคาโด คาวานโย นะครับ เออ ลืมตั้งเป้าหมายเลยอะ เป้าหมายของเราขอแสงม่วง สักตัวหนึ่งก็พอแล้วครับ แสงม่วง สักสองร้อยล้านอะไรประมาณนั้นครับ มา ต่อกันที่ เอ่อ นี่ละกัน นักเตะปีปัจจุบันครับ ยี่สิบห้า ใบเลยนะ ไป เบส ห้าสิบ อืม ดิมาเรีย ติโบกูตัว เดอะบอย โอ้โห นี่เบเยริน เอาแสงหน่อย แสงหน่อย อู้ ดาวิดลุยส์ โอ้ซ้ำ เปเป้ โด โด เอาโด เอาโด <laughs> เอาโด เอาเมซี่ เอาป็อกบา มาดิ โอ้แอสปลิเกตา กอเซียนี่ มาจากตัวแบบล่างๆเว้ย ไม่มีแสงสักตัวเลยอะ คูตินโญ่ อิเนสตา โอ้โห ริยานมาเรส อือหือ ไม่มีแสงจริงจริงจัง โอ้ เบนห้าสิบอะเนี่ย เดวิดไบยี่ เชโรมโบเต็ง โอ้ ไอหน้าหนู เจมี่วาร์ดี้ โอ้โห มาอีกแล้วครับหน้าหนู เออ แสงตัวแรกครับ มาซิยาล คอสตา โอ้โห แสงตัวที่สอง หนึ่งล้าน แล้วก็ อื้อหือ ดูหนวดเคราเฟิร์มเชีย คอสตา หน้ามันแก่มาก <laughs> ต่อไปครับ เอาเป็น อันนี้เลยแล้วกันครับ เบสสามสิบ ไป อืม เอาว่า เบสสามสิบต้องแสงเยอะเลยอยู่แหละ กองเต้ครับ ลูกากู อืม เอาบ้าอีกแล้ว คูตินโญ่ โอ้ ดักลาส คอสตา เออ แรชฟอร์ด อือหือ ก็ครึ่งๆนะ แสงมากับไม่มาก็อย่างละครึ่งครับ สองล้านสี่เลวาน โอ้โห เอาบ้ามาบ่อยมาก คูตินโญ่ก็บ่อย ลูกากูก็มาอีก อืม เอาบ้า มาซิยาล โอ้โห <laughs> เอาบ้า จะเป็นบ้าเนี่ย เจอหน้าบ่อยมาก สลับกันมา เอาบ้า คูตินโญ่ครับ ต่อไป เอา เบสห้าสิบแล้วกัน สองใบ คละปี รวมปีพิเศษ โอ้โห โอ โอโชอา ไมเคิล คาริก โอ้ ต่อไปครับ เอา เอาแบบที่มันไม่ค่อยน่าสนใจก่อนแล้วกันนะ ไป ปาบ เอฟรา อืม เบาวี สองใบ สองใบ ระดับหกครับ สองใบเท่านั้น ไปเลย โอ้ โกเมส แพงสุดแล้ว สิบสามล้าน โอ้โห แม็กซ์เวล ใช้ได้อยู่ ต่อกันที่อันนี้ละกัน หนึ่งใบเท่านั้นครับ ให้นักเตะยุโรป อ๋อ มีปียุโรปนะ ไป ไคเวิร์ด ตำนานมาว่ะ เออ ต่อไปครับ โอ้ เหลือ ไม่เยอะละ ไม่เยอะละ นี่ละกันมีแค่หนึ่งใบ ไป อึ๊บ โอ้โห ดาวิดซิลวา สามล้าน การ์ดมันสวยนะ มันดูเหมือนจะได้ตัวแพงๆอ่ะ <laughs> มา เบสสองร้อยครับ บวกสองถึงบวกห้า สิบหกใบด้วยกัน อืม ควรฟราน สปายสไนเปอร์ มาคิซิโอ โอ้โห มีแต่บวกสองมานะ โอ้ บวกสามตัวแรก ชาบิอลองโซ คริสเตียน อีริกเซน โมเรโน่มา โอ้โห พอลวอลเกอร์ คายวอลเกอร์ โคลาลอฟ แซกี้โรเบโต ริเบรี่ อืม เคิร์สซูมา แลบลิ้นมาเชียร์ เขาปากห้อย ลูคัสเปเรส นาธานินคลาย สักรวย โอ้ แปดล้านสาม โอเคอยู่ เตียโกซิวา เรามาต่อกันที่ นี่ละกันมีแค่สามใบ เบสหนึ่งร้อยครับ สามใบ ปาบเขาให้ เควินกามาโลนะ <laughs> กาเมโร เจอมาติป แล้วก็ ฟิลิเป้หลุยส์ แอดมาดริดมาสองตัว มา เอาต่อกัน อันนี้ก่อนละกัน สิบห้าใบครับ รวมปีเบสยี่สิบ ปึ๊บ โอ้โอซิล เออ เทอรี่ ปีเมียเพื่อน ชไนเดอร์ หัวร้ายมาแต่ไกล ตอตตี เออ มาอีก เอาแสงอีก แพงกว่านี้อีกดี ห้าแสน โอ้โห สองแสน อืม ไม่เอาปีเก่าๆ เอาปีใหม่ๆ โอ้โห หลักหมื่น เออ รามอส เอาอยู่ ริเบรี่ โอ้โห เบนเซม่า เอ้ย เทอรี่อีกแล้ว เอ้ย ฟันเดอร์ซา โอ้ เอาเวส แล้วก็ไปสุดท้าย กาซิยาสครับ มา เอาเป็นเบสสามสิบ อันนี้น่าจะเป็นปีแบบไม่มีปีเก่าๆใช่ไหม ถ้าเกิดไม่มีปีเก่าๆนี่มันจะลุ้นหน่อยนะ สิบห้าใบครับ ปราบเขาให้ โชเซ่เรน่า อืม อีวานอฟ อ่า สามล้าน ตั้งแต่เอาตัวแบบพวก limited ออกนี่แบบ ไม่มี <laughs> ไม่ค่อยเปิดได้ตัวแพงๆแบบ ห้าสิบล้าน สี่สิบล้านอะไรเลยอย่างนี้นะ โอ้โห แบบตัวแพงๆหายไปเยอะครับ หายไปเยอะมากด้วย เหลือแต่ตัวอย่างเงี้ย <laughs> แล้วมันก็ถูกไง โอ้ย โทนี่โครส สามล้าน ปีเก้ อยากได้แบบพวกวิเอล่า บาลดินี่ อย่างเงี้ย มันไม่ออกวะ โอ้ย ลุงเบิร์ก แล้วก็เชส ภาพเบรกขาด เอา นี้ก่อนแล้วกันครับ สี่สิบสี่ใบเลยนะ ตัวนักเตะพรีเมียมระดับห้าครับ โอ้ย สเตเกลนเบิร์ก มันปรับใหม่นี่ เมื่อก่อนมันจะมีแต่ปีเก่าๆ กับปีปัจจุบันนะ สำหรับการ์ดนี้นะครับ แต่ตอนนี้มันปรับว่าได้ทุกปีเลยนะ น่าจะใช่ครับ ดารอนกิฟสัน โกดิน มุลเลอร์ อู้อ่านว่าอะไรไม่รู้ โทบินสกี้ มา เอาแสง เอาแสงหน่อย มีแค่นานี่ตัวเดียวนะที่มีแสงอยู่ เออ ป๊อกบา เอาครับ เจ็ดล้านเก้า อู้ เวียร่ามาผิดปี โอ้โห สิบ ดับเบิลยู กับ ศูนย์หก ดับเบิลยู นี่มันราคาต่างกันแบบฟ้ากับเหวมาก โอ้ อีริกเซน ไคเวิร์ด เออ เดี๋ยวนี้มันไม่มีการลุ้นตำนานให้เปิดเลยนี่หว่า เมื่อก่อนมันยังมีแบบการ์ดเบสหนึ่งร้อยลุ้นตำนานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวนี้มันไม่มีเลย <laughs> ต้องเติมซื้อเอาใช่ไหมตำนานเนี่ย ต้องเติมถึงจะได้ใช่ไหม ถึงจะเปิดได้อะ โอ้ แย่เลย โอ้ จอห์นโอบิมิเกล ฮัก เอ้ย วารัติ เจมี่ วาร์ดี้ นาคัน ราฟาเอล มาเกส อือหือ เบลาลาบี้ โอ้ หมูรูน พี่เจ๋งบิ๊กแอสก็มา มา อ่านอะไรไม่รู้ตัวนี้ เฟเกีย มักโจ มาเกสอีกแล้ว มาแต่ตัวถูกๆเว้ย ริคาโด โรดริเกส อืม อีกูอินมาผิดปี โรเบโต เฟอร์มิโน กองหน้าเพื่อนพ่อ เบโก คอสตา อาร์เธอร์ โบรุก มัดฮัมแมว เอ้ย เจมส์ โรดริเกส ฮาเมส เอ้ย สิบล้านว่ะ มาตัวสุดท้ายครับ สิบล้าน มัสเชลาโน ใช้ได้ มาเหลืออีกแค่ เจ็ด แปด ใบสุดท้ายครับ แปด ใบสุดท้าย เอาเก็บสี่ใบสุดท้ายนี้ไว้ทีหลังดีกว่า เปิดอันนี้ก่อนดีกว่าครับ มา เบสเจ็ด เบสเจ็ด เอาแพงๆ เอ้ย เอาอยู่ เอาอยู่ สิบสามล้าน มุลเลอร์ อื้อหือ ยังไม่มีตัวยี่เกิน ยี่สิบล้านแบบ ร้อยล้านไม่มาแน่นอนอย่างเงี้ย ไม่เป็นไร อย่าเพิ่งหมดหวังครับ สามใบ ทีละใบก่อน โอ้โห คาซาโนะ ปีเก่าๆ เออ มันมีปีเก่าๆด้วยนี่หว่า แย่เลย โอ้โห เก้าล้าน เบสห้ามันกากกว่าเบสเจ็ดได้ไง เบสสุดท้าย โอ้ พอป๊อกแป๊ก อืม พอป๊อกบาร์ สิบสองล้าน ได้อยู่ มา สี่ใบสุดท้ายของคลิปนี้ครับผม เกินร้อยล้านมาสักตัวหนึ่งนะ ขอร้อง แสงม่วง มา โอ้โห หนึ่งล้าน เดรอซี่ โอ้ มันมีปีเก่าๆ ใช่ โอ้ ยี่สิบเจ็ดล้านครับ ริคาโด กาก้า แพงสุดแล้วที่เราเปิดได้ครับ ใช้ได้ เอ้ย แพงขึ้นอีก เมสซี่ สามสิบเจ็ดล้าน ใบสุดท้าย แพงขึ้นอีก แพงขึ้นไปอีก โอ้ไมเคิลโอเว่นว่ะโอเลยโอเว่น โอเวน โอเวน โอเคครับเปิดเสร็จเรียบร้อยก็คร่าวๆผมว่าแบบที่เปิดได้ทั้งหมดมาก็ เกินสองร้อยล้านอยู่แล้วนะครับประมาณ สามสี่ร้อย ล้านเลยประมาณนั้นครับดองมาหนึ่งเดือนนะก็ได้มาประมาณนั้นครับ ไม่น่าเกินห้าร้อยล้านนะ โอเคอยู่ครับของดองก็สายดองจะครองโลกนะครับผมไม่เติมครับ <laughs> สายจนนะโอเคก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการเปิดการ์ดดองในคลิปนี้นะครับก็เพื่อนๆคนไหนที่แบบเป็นสายดองเหมือนกันนะครับแล้วเปิดได้ตัวดีๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย